สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพวกมึงจะเจอสิบหนึ่ง <laughs> ยาแม่ก็ลุยเข้าข้างกูเลยนะเว้ยกูจะบอกให้ ไม่ใช่ธรรมดา มึงกระทืบแม่งเลยเหี้ยจ้างมา <laughs> หยาบคายเหี้ยเจตนาฆ่าเนี่ย มึงรู้ป่ะ <laughs> น่าเกลียด เอามา ดูคิวเพส ลดเยอะนะ พอนี่เราอะไรให้ฟัง ประสบการณ์ตรงเลยเนี่ย พวกมึงจะมีโอกาสได้เข้าร้านแบบนี้กี่ครั้ง กูอยากจะถามโถ กูบอกหมดแล้วอะไรดีๆอ่ะ ไม่ดีก็ไม่พูดเลย ไม่ดีก็ตัดใจไม่บอก ก็มันไม่ดีอ่ะเหี้ย ใช่ปะ ดูคิวเพจกัน นี่ อืม อ่านว่าอะไรเนี่ย <laughs> ฉันจะบอกให้ภาษาคือความเข้าใจจากข้างในความรู้สึก เออ ไม่ใช่อันนี้มีคนบอกให้บอกว่า ไม่บอกดีกว่า ยากอะ หมอเนี่ยนะ ต้องไวกับความรู้สึกด้วยนะ เหมือนแบบว่า บางทีก็เข้าใจว่าแบบว่าไม่รู้อ่ะ มันเหมือนแบบว่า ต้องอยู่กับตัวเองอะ มากอะ อืม แปลกว่ะ ดูคนอื่นไม่ได้เลยอะ ดูไม่ได้เลย บางทีพูดยังเข้าใจแบบว่าไม่ตรงกันบ้างอะไรเงี้ย กูงง <laughs> เขาให้บอกให้พูดอะ ก็จริงอะ น้ำหอมคิวเพจก็มี แต่ชอบพวกแบบว่า แบบว่าบนห้าง แต่ เสื้อผ้าไม่ เสื้อผ้าไม่โอเค ใส่ชุดไหนไปดีอะ ใส่ฉันจะใส่ชุดไหนไปดีวะ ดูดิ ฉันจะใส่ชุดไหนไปดีวะแก นะ อยากถาม อยากถามพวกแก ไม่ทาครีมเลยตอนนี้ รู้สึกดี รู้สึกแบบว่า โฟกัสที่ปาก <laughs>